ดูสิเราผ่านอะไรกันมาเยอะนะผ่านอะไรอะภัยอะไรอะภัยโควิดใช่ไหม นี่ยุคหาลง ยุคหาลง ขอบคุณนะหมาน้อยนะเจ้าจะถามอะไรก็พิมพ์มาเลยนะ มาคนละ 9,999 ชิ้นเพียงเท่านั้น นะรอดกันมาได้กี่ซีซั่นแล้วนะ <laughs> เอาเร็วเจ้าทั้งหลาย จัดมาหมูเด้ง 9,999 ตนเอา mini heart มาแล้วขอบคุณนะ mini heart นะ หนูนาจะซื้อหวยแกรน11เอาได้นะหนูนาเจ้าได้อยู่นะ นะ เอาเข้ามา เร็วเซ่
ได้เยอะไหมแล้วไพ่ไปนะ
ฮะ
ไพ่ไปนะได้เยอะไหม
handmade ไง
โอ้ย
มันได้อยู่
อ๋อไม่ใช่ได้ไม่ใช่ handmade นะ
ไม่ใช่ handmade
handmade หมายถึง magician ใช่
นา
สมหวังทุกเรื่องอะไรนะ
ซื้อหวยแกรนไว้43นะขอบคุณมากสำหรับกุหลาบไม่ได้อะนา มันไพ่มันบอกว่าไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่โกหก นา33จะถูกไหมคืนนี้แต่ดูให้ ไม่ถูกอะนาไม่แน่นอนเนี่ยเอาพูดตรงๆไม่โกหกขอบคุณมากนะสำหรับหัวใจ สำหรับดอกกุหลาบนา27จะถูกไหมคืนนี้ เอานานะ ไม่ถูกอะนานะ ขอบคุณนะครับนะสำหรับดอกกุหลาบ4ดอกนะถามเข้ามาได้ พิมพ์ชื่อเล่นชื่ออะไร ขชานนท์ ออนโสด ทำไมไม่มีสมหวังความรัก เพราะว่า มันเหมือนกับว่าไอ้ที่เข้ามามันยังคนมันยังไม่มั่นคงกับเราอ่ะมันเป็นไพ่เด็กๆอะนะเอาพูดตรงๆไม่โกหก ไพ่เด็กถือถ้วยคือคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ยังนิสัยยังไม่มั่นคงเรื่องความรักกับเราเอาพูดตรงๆไม่โกหกนะ เอาเข้ามาเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์นาซื้อหวย28จะถูกไหม ไพ่บอกมันมีโอกาสได้ลาภนะแต่มากหรือน้อยยังไม่แน่ใจแต่มีโอกาสได้ระดับหนึ่งแหละ ไพ่ว่างั้นนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมากหรือน้อยแต่มันมีโอกาสได้ระดับหนึ่งตอบได้เท่านี้ นะ ติดตามแล้วก็ผมว่าเอามาผู้แชร์จัดของขวัญมา เนมีคนทักหนูว่า หนูมีองค์จริงไหมอันนี้ต้องมาดูแบบส่วนตัวนะแต่จะดูให้ทั่วไปแล้วกันว่ามันมีพลังจิตไหม มี